วันหยุดก็บ่รู้ว่าสิไปไสกัน มาหากันก็กิน กินอิ่มแล้วก็คร้าน เปลี่ยนแผนว่าสิไปเที่ยว จักสิไปเที่ยวไส คิดบ่ออก บ่มีหม้องไป หลายหม้องไปหั้นบ่รู้ว่าสิไปไส
เดี๋ยวหล่าพาไปเก็บหอย หอยอยู่โขดหิน
ใส่แต่หินนี่ก็ได้
ก็เลยนั่งคุยกันเล่น
ซัดไป
จั่งบ่เมื่อยบ่เสียเงิน
หาดจอมเทียนมันมีตึกหลายๆแล้วก็ฝรั่งใส่บิกินี่เขาลากขาว
มันจำฮู้เข้าไปได้อยู่แต่ว่าเขาบ่ให้ก่อไฟส่ำนั้นล่ะไปหาดใดเขาก็
ฝรั่ง หาดจอมเทียนก่อไฟได้
บ่ได้
เอ้า เราเอาเตาเราไปก็บ่ได้คือเก่าบ่
ปิ้งย่าง
หาด หาดนั่นเด้
มันเป็นหยังหนิ
เพราะว่ามันสกปรก
หาด
เพราะคนอะ ยามกินแล้วเขาบ่เก็บพร้อม
บางก่อได้แค่บางแสนกับหาดวอน
อืม
ถ่านแหน่ อันนั้นแหน่ ไม้แหน่
อ๋อ
ขี้เถ้าขี้เถ้อว่าติ
เออ เฮ็ดให้หาดเขาสกปรก
หาดฝรั่งเนาะ
หาดอันระยองไหม เออ
สวนสนหม้องเดียว
เอา
ที่ไม่ก็ได้
ที่ ที่ไว้
พี เอ็มวาย น่ะหม้องเราไปนั่งกินข้าว
หาดแสงจันทร์
ตำบักหุ่งร้อยหนึ่งนะ
ที่ไว้ก็หม้องพาแม่ไป
เผ็ดกะเผ็ด เค็มกะเค็ม บ่แซ่บบ่แซ่บตำป่าอีอ้วน
นะ หม้องเราไป หม้องเราไปชื่อหยัง
หาดก้อนหินใหญ่ๆนะ
เอ้า เออ พี เอ็ม พี เอ็ม วายแหม หม้องเราไปนั่งกินข้างหาด
ก็นั่นบ่
เออ นั่นอันนั้นเขาเอิ้น พี เอ็ม วาย อ้ายก็ก่อได้อยู่
นี่หาดนี่จะงามมีหิน
แต่ว่าน้ำมันหั้นบ่ลง บ่ บ่เป็นตาลงเดะ มันหั้นเล่นน้ำ
นี่แหมหาดวอนแหมงามงาม
ตัวคลื่นมันแรง